สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง 1 1 Asia มาติดตามสถานการณ์การสู้รบในพม่าระหว่างกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์กับทหารมินอองหล่ายกันต่อล่าสุดมีกองกำลังชาติพันธุ์อีกกลุ่มคือสภาแห่งชาติอาระกันหรือ ANC ที่ออกมาประกาศชัยชนะเหนือทหารมินอองหล่ายในการร่วมกับกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือ KNLA ในการยึดฐานทหารมินอองหล่ายคือฐาน Oo Thu Hta ในรัฐกะเหรี่ยงเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งอยู่ตรงข้ามจังหวัดแม่ฮ่องสอนของไทย โดยระบุว่ายึดได้แบบไม่ยากเย็นศัตรูถอยหนีเพราะขาดกำลังพลจึงไปขอความช่วยเหลือจากทางการไทยและย้ายไปร่วมกับฐานอื่น เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ ก่อนติดตามข่าวรบกวนขอกำลังใจจากเพื่อนๆด้วยการกดติดตามกดถูกใจกดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปเด็ดครับ เมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม 2564 มีรายงานจากสื่อเมียนมานาว่า กลุ่มชาตินิยมยะไข่ได้เข้าร่วมกับสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง KNU เพื่อต่อต้านสภาทหารพม่า โดยรายละเอียดของข่าวระบุว่าสภาแห่งชาติอาระกันหรือ ANC เป็นหนึ่งใน3กลุ่มติดอาวุธในเมียนมาที่ต่อสู้เพื่อเอกราชของรัฐยะไข่ สภาแห่งชาติอาระกันหรือ ANC เป็นกลุ่มติดอาวุธยะไข่ซึ่งตั้งอยู่ในรัฐกะเหรี่ยงได้เริ่มต่อสู้เคียงข้างกับกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือ KNLA ซึ่งเป็นปีกติดอาวุธของสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง KNU เพื่อต่อต้านทหารเมียนมา พันเอกมินตุนผู้บัญชาการทหารสูงสุดของสภาแห่งชาติอาระกันหรือ ANC ได้ประกาศความเคลื่อนไหวหลังการยึดฐานทหารพม่าอีกแห่งในจังหวัดผาปูนหรือมูตรอของรัฐกะเหรี่ยงเมื่อเช้าวันศุกร์ที่ 7 พฤษภาคมที่ผ่านมา พันเอกมินตุนบอกกับสื่อเมียนมานาว่าฐาน Oo Thu Hta ถูกยึดอย่างง่ายดายจากกองกำลังของ KNLA และสภาแห่งชาติอาระกันหรือ ANC ในเช้าวันศุกร์ที่ 7 พฤษภาคมที่ผ่านมาเขากล่าวเสริมว่ามีการยึดกระสุนปืนใหญ่จำนวนมากในการโจมตีด้วย พร้อมระบุว่าศัตรูถอยหนีจึงไม่ยากลำบากที่เรายึดมันเนื่องจากพวกเขาขาดกำลังพลจึงไปขอความช่วยเหลือจากทางการไทยและย้ายไปร่วมกับฐานอื่นสำหรับสภาแห่งชาติอาระกันหรือ ANC มีกำลังพลประมาณ 100 นาย เป็นส่วนหนึ่งของสภาสหพันธรัฐชาติสหภาพพม่า ซึ่งเป็นกลุ่มกองทัพชาติพันธุ์ สภาแห่งชาติอาระกัน ANC เป็นหนึ่งใน3กลุ่มชาตินิยมยะไข่ที่ปฏิบัติการในประเทศอีก2กลุ่มคือพรรคปลดปล่อยอาระกันหรือ ALP ซึ่งได้ลงนามในข้อตกลงหยุดยิงทั่วประเทศหรือ NCA และสหสันนิบาตอาระกันหรือ ULA สภาแห่งชาติอาระกัน ANC อยู่ระหว่างการเจรจากับรัฐบาลเพื่อลงนามในข้อตกลงหยุดยิงทั่วประเทศหรือ NCA แต่การเจรจาสิ้นสุดลงในปี 2561 ใน 3 กลุ่มนี้สหสันนิบาตอาระกันหรือ ULA ซึ่งก่อตั้งขึ้นใกล้ชายแดนจีนมีอำนาจทางทหารมากที่สุดส่วนกองทัพอาระกันหรือ AA ซึ่งเป็นปีกติดอาวุธได้เห็นการปะทะกันอย่างรุนแรงกับทหารพม่าในรัฐยะไข่และทางใต้ของรัฐชินก่อนการเลือกตั้งเมื่อปีที่แล้วพันเอกมินตุนผู้บัญชาการสูงสุดของสภาแห่งชาติอาระกันหรือ ANC กล่าวอีกว่า มีการสู้รบแนวหน้าแต่ส่วนใหญ่เรารับผิดชอบในการให้ความช่วยเหลือสำหรับผู้พลัดถิ่นในพื้นที่เหล่านั้น ด้านเจ้าหน้าที่ของกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง KNLA ยืนยันว่าฐาน Oo Thu Hta ถูกจุดไฟเผาและถูกทำลายหลังจากที่ยึดได้ ก่อนหน้านี้กองพลที่ 5 ของ KNLA ยังยึดฐานแซเหมือท่าของฐานพม่าในจังหวัดผาปูนรัฐกะเหรี่ยง เมื่อวันที่ 27 มีนาคมและฐานซอแลทาบริเวณชายแดนไทยเมียนมาเมื่อวันที่ 27 เมษายนที่ผ่านมา ครับจากสถานการณ์การสู้รบระหว่างทหารมินอองไลน์กับกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ในรัฐกะเหรี่ยงที่ดำเนินมาถึงตอนนี้ กำลังแสดงให้เห็นถึงปัญหาภายในที่กำลังเกิดขึ้นในกองทัพพม่านั่นคือการขาดกำลังพล แม้จะมีอาวุธมากมายแต่ว่าสุดท้ายหากกำลังไม่พร้อมจะสู้อาวุธเหล่านี้ซึ่งซื้อมาในราคาที่สูงก็จะตกและเป็นประโยชน์กับศัตรูและกลับมาเข็นฆ่าทหารมินอองหลายแทน การที่สภาแห่งชาติอาระกันหรือ ANC มีกำลังพลประมาณ100นายก็สามารถเอาชนะทหารมินอองหลายได้จึงสะท้อนภาพภายในของคณะทหารมินอองหลายในขณะนี้ได้เป็นอย่างดี และปัญหาเหล่านี้ยังสร้างความเดือดร้อนให้กับไทยด้วยจากข่าวของสื่อพม่าซึ่งจริงหรือไม่ก็ต้องตรวจสอบกันที่ว่ามาขอความช่วยเหลือจากทางการไทยเพื่อหลบหนีการโจมตีของกลุ่มชาติพันธุ์ ซึ่งก่อนหน้านี้ซ่าเหลือเกินทั้งยิงเรือชาวบ้านเรือเจ้าหน้าที่ไทยก็ไม่เว้นแถมต้องมารับผิดชอบผู้อพยพอีก นี่ถ้าไม่มีกองกำลังกะเหรี่ยงกับสภาแห่งชาติอาระกันหรือ ANC ที่อุตส่าห์บุกป่าฝ่าดงจากรัฐยะไข่มาถึงรัฐกะเหรี่ยงมาช่วยกวาดให้ป่านนี้ทหารมินอองไลน์คงตั้งฐานเต็มปรึบริมแม่น้ำสารวินไปหมดแล้ว ซึ่งจริงๆแล้วข้าวสาร700กระสอบนั้นควรส่งให้กะเหรี่ยง KNU กับสภาแห่งชาติอาระกัน จะเป็นเรื่องที่ดีกว่าครับ หากเพื่อนๆเห็นว่าข่าวนี้มีประโยชน์รบกวนกดติดตามกดถูกใจกดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปเด็ดครับ